มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบงค์ปลอมระบาดส่งท้ายสงกรานต์แม่ค้าตลาดสดโดนถ้วนหน้า 16 เมษายน 2568 แม่ค้าพ่อค้า ที่ตลาดสดเทศบาลประโคนชัยนับ 10 รายตื่นตัวหลังแต่ละคนได้รับธนบัตรฉบับละ 100 ที่มีคนเอามาซื้อสินค้าพบว่าเป็นแบงค์ปลอมนะคะ ถึงขั้นเอาปากกาตรวจสอบแบงค์ปลอมออกมา แล้วก็ตรวจสอบเอง คนร้ายที่นำแบงค์ปลอมมาเป็นชายรูปร่างท้วม ผิวดำแดงมาเพียงคนเดียว จะเลือกซื้อสินค้าที่ราคา 20-30 บาท และเลือกร้านที่กำลังวุ่นในตอนเช้ามืด แล้วก็ตระเวนไปซื้อสินค้าภายในตลาดสดหลายร้านค้า คาดว่าจะมีแม่ค้าโดนแบงค์ปลอมไม่น้อยกว่า 10 รายค่ะ นางอุไรนะคะ อายุ 45 ปี เป็นคนอำเภอประโคนชัย แม่ค้าขายไส้กรอกเล่าว่าจำได้ว่ากำลังย่างไส้กรอกวุ่นๆอยู่ได้มี ชายคนหนึ่งรูปร่างท้วมผิวดำแดงมาซื้อไส้กรอก 20 บาท และให้สินค้าไปแล้วทอนไป 80 ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งมาสังเกตว่าแบงค์100 มีความผิดปกติจึงได้เอามาลองจุ่มน้ำดูพบว่าเป็นแบงค์ปลอม จากนั้นได้มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างตะโกนหากันว่าใครโดนแบงค์ปลอมบ้าง กระทั่งมีแม่ค้าพ่อค้าไก่ทอด ไม่เว้นแม้แต่แม่ค้าลอตเตอรี่ออกมาจับกลุ่มคุยกัน ตอนนี้เท่าที่เห็นมีคนโดนไปแล้ว 3 คนและเชื่อว่าจะมีแม่ค้าในตลาดสดโดนมากกว่า 10 ราย เพราะว่าเขาตั้งใจมา ส่วนตัวงงเงินที่คนร้ายได้ไปเพียงรายละ 70-80 แต่ก็กล้าทำ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ